สวัสดีจ้าทุกคน พามาเลาะชมสวนดอกไม้เนาะจ้า บานงามทุกมื้อเลยเนาะค่ะพี่น้อง ดอกต้อยติ่งเนาะจ้า บานเต็มต้นคือเก่าเลยเนาะค่ะ ดอกชบาสีแดงเฮาก็เริ่มบานอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศคือฝนสิตกเลยเนาะค่ะพี่น้อง ดอกบานบุรีคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง ดอกเก่ากะร่วง ดอกใหม่กะบานออกมาเนาะจ้ะ ดกคักเนาะค่ะ ดอกเทียนหยดก็กำลังบานเต็มที่เลยเนาะจ้ะ พามาเลาะชมดอกต้อยติ่งด้านนอกเนาะจ้ะ มื้อนี้บานดกคักเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกนี้บานใหญ่ดีเนาะจ้ะ สองช่อนี้ก็บานเต็มที่แล้วเนาะจ้ะ บานตะมุตะมิน่ารักดีเนาะจ้ะพี่น้อง สีสันงามดีเนาะจ้ะ มีช่อนี้ยาวคักเนาะค่ะพี่น้อง ช่อใหญ่อุดมสมบูรณ์ดีเนาะจ้ะ ดอกบานบุรีก็บานดกบานงามคือเก่าเนาะจ้ะ บานดกทุกมื้อเลยเนาะค่ะพี่น้อง ได้ชมได้เบิ่งดอกไม้บานก็สดชื่นดีเนาะจ้ะ ดอกต้อยติ่งมุมด้านนอกเนาะจ้ะพี่น้อง บานดกคักเนาะจ้ะ บานดกทุกมื้อเลยเนาะค่ะพี่น้อง มุมหนวดฤาษีกำลังยาวเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาชมสวนมุมด้านนอกหน้าบ้านเนาะจ้ะ ดอกต้อยติ่งมุมนี้ก็ดกคักเนาะจ้ะพี่น้อง ออกดอกดกดกดกทุกมื้อเลยเนาะจ้ะ ดอกเก่าก็ร่วงมื้อต่อมื้อเนาะจ้ะ ดอกใหม่ก็สิบานออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง มุมต้นดอกพุดน้อยเนาะจ้ะ กำลังบานหลายเลยเนาะค่ะ สีขาวงามดีเนาะจ้ะ กำลังบานงามเลยเนาะค่ะพี่น้อง บานเป็นช่อๆ เนาะจ้ะ ค่ะ เฟิร์นก็ใหญ่คักแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นอย่างใหญ่เลยเนาะจ้ะ เห็นต้นไม้สีเขียวก็สดชื่นดีเนาะจ้ะพี่น้อง มุมด้านนอกบานดกดกเนาะจ้ะพี่น้อง บานดกทุกมื้อเลยเนาะจ้ะ พามาชมดอกต้อยติ่งข้างฮั้วเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกดกดกเนาะจ้ะ มุมดอกพุดน้อยบานเนาะจ้ะ บานเป็นช่อดีๆ เนาะค่ะ ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิน่ารักดีเนาะจ้ะ สีขาวงามดีเนาะจ้ะพี่น้อง เริ่มบานหลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เริ่มใหญ่คักแล้วเนาะจ้ะ ใบใหญ่ๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ต้นน้อยก็กำลังใหญ่เนาะจ้ะ เขียวงามดีเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้า